โอเคครับผมก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ NayGatz Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ craft ยา HP และ SP นะครับโดยอาชีพที่สามารถ craft ยานี้ได้นะครับก็คือ Wizard นะครับ Wizard เนี่ยต้องเปลี่ยนคลาสนะครับเป็นอาชีพ Alchemist นะครับผม นี่นะครับ อาชีพตั้งต้นก็คือ Wizard ส่วนการ craft ยาอยู่ที่อาชีพ Alchemist นะครับ ต่อไปนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง skill สำหรับการ craft ยานะครับ skill craft ยาของ Alchemist นะครับก็คือเจ้า skill นี้เลยครับ ผมขออนุญาตข้ามเรื่องชื่อนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกจริงๆนะ อ่านยาก <laughs> โอเคครับก็ เจ้าโต๊ะ craft ยานี้นะครับมันสามารถ craft ยาได้หลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น HP SP หรือยาอื่นๆนะครับ Stamina ก็ craft ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องวัสดุเบื้องต้นสำหรับ craft ยาเจ้าสอง ชิ้นนี้นะครับ โอเค วัสดุนะครับของเบื้องต้นเนี่ย เราสามารถหาซื้อได้จากร้าน Professional Alchemist ได้เลยนะครับ หรือ เอ็น พี ซี อยู่ที่เมือง เฟเฟดิเมียนนะครับผมโอเคคุยได้เลย แล้วก็เลือกที่ buy item อ่า buy alchemist item ตรงนี้ครับมันจะมีอ่ากระติกน้ำแล้วก็ ดอกชมพูแล้วก็เจ้าก้านไม้กิ่งไม้อันนี้นะครับซึ่งสามอันนี้จะเอาไว้สำหรับคราฟยาโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปในส่วนของ <coughs> ไอเทมเสริมนะครับ ไอเทมเสริมการ craft ของยา เอช พี หรือ HP เนี่ยนอกจากจะเอาเจ้ากระติกน้ำดอกชมพูแล้ว มันยังใช้ใบไม้สีเขียวสำหรับฟื้น HP นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับมอนตัวดังกล่าวเพื่อที่จะ ฟาร์มหาเจ้าดอกไม้สีเขียวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีวัสดุที่เพียบพร้อมก็คือในส่วนของยา เอช พี นะครับยา เอช พี เนี่ยก็มีทั้งหมดสามชิ้นเหมือนกันนะครับโดยทั้งสามชิ้นนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากเออสองชิ้นเนี่ยหาได้จาก เอ็น พี ซี Alchemist ส่วนชิ้นนี้นะครับเราหาได้จาก Monster เหมือนกันนะครับการ craft ยาแบบเบื้องต้นนะครับแบบง่ายสุดเลยนะครับหนึ่งคลิกขวา ดูก่อนอ่าใช้นี้ขวาไปแล้วก็อีกอันนี้ก็คือแก้วน้ำครับ นี่คือวัสดุการ craft ยา เอช พี หนึ่งชิ้นนะครับเรากด craft ได้เลยครับ ในการ craft หนึ่งครั้งเราจะได้มาทั้งหมดห้าขวดถ้าเรามีเจ้าดอกไม้นี่ยี่สิบใบแล้วก็สองชิ้นนี้เราสามารถซื้อจาก เอ็น พี ซี ได้แล้วเนี่ย เราก็จะปรุงยาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยขวดนะครับ อันนี้ craft ให้ดูก่อนนะ โอเค เรียบร้อยได้แล้วครับ ยาตัวนี้ไม่จำกัดไม่จำกัดเลเวลการใช้งานนะครับ แต่จะมี delay ในการใช้งานอยู่ก็คือ สิบห้า วินาทีต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะใช้ดู สิบห้า วินาที โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องแผนที่สำหรับไปล่า monster นะครับ กดตัว N ขึ้นมานะครับ N นอนหนูนะ ขึ้นมา แล้วมันจะมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกันก็คือ จุดนี้ครับ จุดที่หนึ่ง มี monster เจ้าตัว นี่ Riverwood สำหรับฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปตีให้ดูเลยครับว่าเจ้าตัวนี้มัน drop อะไรบ้างนะครับ โอเค เจอแล้วครับ Riverwood ตัวนี้นับตีเลยปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ drop drop แล้ว ยาอ่า เจ้าใบไม้ชิ้นนี้นะครับ เอาไว้ craft ยา เอช พี นะครับ ซึ่งโอกาส drop หรือ drop ดีที่สุดก็จะอยู่ที่เจ้า map นี้ โดย map นี้เนี่ย อยู่ในบริเวณเมืองอ่า episode สี่นะครับ คลิก episode สี่ จุดที่อยู่ก็คือจุดนี้ครับ อ่า เป็นแผนที่อ่า monster level หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตรงนี้จะ drop ยา drop อ่าใบไม้สำหรับ craft ยา เอช พี โดยเฉพาะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ drop ยาเหมือนกันครับ แต่จะเป็นยาอ่า เอส พี นะครับ warp ครับ โอ้ ต้องรอ สี่สิบเก้า วิ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ warp ไปได้เลยนะครับ ขณะนี้ก็มาถึงแผนที่นี้แล้วนะครับ แผนที่นี้เนี่ยจะ drop เจ้าดอกไม้สำหรับ craft ยา เอส พี โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันก็คือ episode เก้าขีดหนึ่งนะครับ map ที่ drop มีโอกาส drop มากที่สุดก็คือจะเป็นในส่วนของแบบเลเวลสองร้อยหกสิบแปดนะครับ จุดนี้ก็จะมี monster drop item ค่อนข้างจะง่ายนะครับ อันนี้คือแนะนำแล้วว่า สอง จุดเนี้ยทั้งยา เอช พี แล้วก็ เอส พี เนี่ยสองแบบนี้ค่อนข้างจะง่ายสุดนะครับผม โอเค <coughs> ตอนนี้เราฟาร์มได้เลยครับ เราตี monster ได้เลย อ่า นี่ไงตัวนี้ ป้าบเรียบร้อย drop มาแล้วครับ เก็บ หรือถ้าหากว่าต้องการทราบว่า monster ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ อันดับแรกเลยคือกดตรง N นะครับ เดี๋ยวเข้ามาก่อน อ่า เข้ามาหน้านี้ แล้วกดกดที่ monster ครับ ชื่อว่า Brown นะครับ ตัวเนี้ย ตัวที่ชื่อว่า Brown เนี่ย จะ drop item สำหรับ craft ยา เอช พี เอส พี โดยเฉพาะนะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่มีอะไรมากครับ แนะนำเกี่ยวกับการ craft ยาแบบเบื้องต้น การซื้อของ แล้วก็จุด drop นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม